กับแฟนช่องพ่อใจดีเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาตามอ่ายายเถียนฝันแม่นเนาะครับเนาะยายเถียนฝันแม่นเราสิฝันว่าแบบใดฝันเห็นหยังฝันได้ตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวพ่อใจดีก็สิไปถามไปสอเล่าว่างวดได้ยินสิบบ้านซาหาบ้านลือว่า ถืกมาสิบกว่างวดแล้วพี่น้อง แต่งวดนี้สิเป็นจังได ก็พ่อใจดีก็ได้มาตามต่อยายเถียนฝันแม่นเนาะครับเนาะว่าเราสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องบ่ครับผม ถ้า มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะความฝันเป็นแค่แนวทางพี่น้อง นะครับ ความฝันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง บ่มีผู้ใดสามารถรู้ล่วงหน้าได้เนาะครับ อันนี้เป็นแค่ความฝันแค่แนวทางพี่น้อง เนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวสิไปถามตามต่ออ่ายายเถียนฝันแม่นให้เนาะว่าเราฝันเห็นหยัง ฝันว่าได้หยัง อ่าได้เลขตัวใดพี่น้อง เพิ่นสิเอามาฝากพี่ตอนน้องครับผม เดี๋ยวไปชมไปฟังพร้อมๆกันครับผม เอายาย
อืม
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
เออโอ้ได้ยินข่าวว่าสิบบ้านซาหาบ้านลือถือเลขสิบกว่างวดอีหลีบ่
จ้า
โอ้งวดเมื่อกี้ก็ถือเนาะ
ถืออยู่จ้า
โอ้งวดเมื่อกี้ถือถือกันเลขท้ายบ่ครับ
ถึกเลขท้าย
ถือเลขท้ายเจ็ดหนึ่งโอ้ถือเลขท้ายเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งจ้า
เอาไปขึ้นรางวัลใช่ล่ะ
อันธกสจ้ะ
โอ้ไปขึ้นธกสหวะโอ้มีใบเสร็จใบหยังบ่ฮือ
จ้า มีอยู่จ้ะ
โอ้ใบเสร็จใบหยังนะโอ้อยากให้เป็นหลักฐาน เอฟ ซี เบิ่งเด้ว่าถืออีหลีเนาะมีบ่ฮือเอามาให้เบิ่งแหน่โอ้เดี๋ยวครับพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นสิเอาหลักฐานมาให้เบิ่งพี่น้องโอ้สุดยอดเลย
จ้า มีอยู่จ้ะ
พี่น้องครับ ถ้าเบิ่งเพิ่นเด้อเพิ่นมีหลักฐานให้พร้อมเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นเลขเล่นเบอร์เนาะเพิ่นก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ อ่าไว้เบิ่งงวดละใบสองใบแต่ว่าถูกมาตลอดพี่น้องถูกมางวดละใบละใบพี่น้องงวดแล้วก็ถูกเจ็ดหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่โอ้นี่ใบเสร็จนี่ครับ
ใบเสร็จไอ้
อันนี้ใบเสร็จครับใบเสร็จยืนยันไปรับเงินทั้งธกสพี่น้อง เอฟ ซี นี่เด้อเพิ่นจะเก็บไว้จักเป็นใบใดเป็นใบใดแน่พี่น้องอันนี้ล่าสุดเลยพี่น้องนี่ อันนี้ล่าสุดครับผม นี่ครับล่าสุดเพิ่นไปขึ้นเงินอยู่ธกสเนาะครับเนาะนี่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้เก็บไว้เพิ่นก็บ่เคยว่าสิได้มาคิดว่าสิได้มาสัมภาษณ์ดอกพี่น้องบ่คิดว่าสิได้มาออกช่อง YouTube นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้เก็บบิลไว้พี่น้อง อันนี้ก็บิลมายืนยัน ผมก็ได้ตามหากับบ่แม่นน้อยๆมือคือกันตามหาเพิ่นก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี เทื่อสิได้มาพ้อเพิ่นเทื่อสิได้มาพ้อตัวตนที่แท้จริงเพิ่น อ่าได้ยินข่าวว่าสิบบันซาหาบันเรือเราถือเลขดูดูแล้วฝันว่าซั่น บัดนี้ได้ยินข่าวว่าไปซื้อลอตเตอรี่ว่าติ
จ้าซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่อืมซื้อเลขท้ายอิหยังล่ะ
ซื้อ ศูนย์หนึ่งสี่
โอ้ศูนย์หนึ่งสี่แล้วเอามาเสียงฝันบ่
จ้าเอามาเสียงฝัน
เออแล้วฝันดีบ่ครับบัดนี้
ก็ฝันดีว่าได้ไว้ได้ของเนี่ยล่ะเขามาขายของให้ว่า
โอ้ โอ้ที่แรกที่แรกเอาไปเสี่ยงไว้จังไหนเอาที่แรก
ที่แล้วมาเสียงบ้านเด้อกันมีเลขตัวนี้ก็ขอให้ได้สิ่งของเด้อ
โอ้ขอให้ได้สิ่งของเด้อ
อืมเป็นของหยังก็ได้
แล้วบัดนี้ เออ สิ่งของยังได้แล้วบัดในความฝันบัดว่า
ในความฝันเขาเลยเอาสิ่งของมาขายให้
เออ
ก็เลยเอ้าเท่าใดล่ะแปดร้อยว่าซั่นเขาว่าจั่งซี้
โอ้แปดร้อย
อืม
โอ้มันเป็นอีหยังล่ะสิ่งของหั่นบัดนี้
แปดร้อยบาท มันเป็นเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหลายบ่
เป็นชุดหนึ่งนี่แหละ
โอ้สุดหนึ่งว่าพี่น้อง เอฟ ซี เป็นสุดหนึ่งว่าซั่นว่า โอ้ฝันดีอยู่เด้เนาะงั้นฝันแบบนี้แต่เก่าเฮาเนาะ
อืม
โอ้แต่เก่าเคยฝัน
ฝันจังซี่ก็ได้อยู่นะเคยฝันก็ได้อยู่คันว่าฝัน้ว่าได้ก็ได้อยู่
โอ โอ้เคยฝันว่าได้ก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ตะกี้ก็ฝันตะกี้ซื้อมาก็มาเสี่ยงจังซี่บ่ล่ะครับ
จ้าก็เสี่ยงคือจังซี่ล่ะเสี่ยงทุกงวดทุกงวดนี่ล่ะ
โอ้เสี่ยงคือกันจังซี่โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่แหละครับ ผู้เพิ่นสิโศกสิหมานเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็โศกก็หมานงวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะฝันอ่าถูกเลข แล้วเพิ่นไปขึ้นเงินแล้วเพิ่นก็ซื้อเลขมาพร้อมพี่น้อง ซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งสี่บ่
หนึ่งสี่จ้าศูนย์หนึ่งสี่
โอ้ศูนย์หนึ่งสี่โอ้คันมีลอตเตอรี่ยืนยันก็สิดีอยู่ดีเนาะ
มีอยู่
มีบ่เออมาเบิ่งดู
ศูนย์หนึ่งสี่อันนี้ก็ซื้อแล้วที่บ้านแปดร้อยนี่ก็ซื้อแล้วแปดศูนย์ศูนย์นี่
มาโอ้ศูนย์หนึ่ง ฮะ โอ้แปดศูนย์ศูนย์ก็ซื้อพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับเด้อแปดศูนย์ศูนย์แล้วก็ซื้อฝันว่าเขามาขายให้แปดร้อยแล้วก็ซื้อไว้พี่น้อง นี่ครับผมเลขที่เราถือเนาะงวดแล้วเราถือเจ็ดหนึ่งพี่น้อง บาทนี้เราไปซื้อเลขศูนย์หนึ่งสี่พี่น้องศูนย์หนึ่งสี่แล้วเอามาเสียงฝันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเสียงฝัน บาทนี้ว่าเขาขายให้แปดร้อยเราก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่แปดร้อยพี่น้องนี่ครับศูนย์หนึ่งสี่พี่น้องนี่นะเลขเพิ่นนะครับผมนี่ครับผมเลขเพิ่นนี่เนาะเพิ่นฝันดีพี่น้องเพิ่นถือสุงวดสุงวดอ่าสิบก็งวดละครับมื้อนี้ก็หกก็ตามโตเพิ่นพ่อเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี สองเก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่พี่น้องนี่แหละครับเข้ากันกับความฝันเพิ่นเนาะเพิ่นฝันว่าซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงไว้ถ้าแม่นสิเลขตัวหนึ่งสี่สิเข้านี่ก็ให้ฝันว่าได้สิ่งของพี่น้องแต่บัดนี้ฝันว่าสิ่งของมันไปพัวพันกับเขาถามซื้อเสื้อผ้าบ่แปดร้อยเขามาขายให้
จ้าเขาเออเขามาขายให้
โอ้เขามาขายให้แปดร้อยพี่น้อง
เขามาขายให้แปดร้อย
เออเพิ่นก็เลยซื้อแปดศูนย์ศูนย์ไว้นำพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อเพื่อมันเป็นไปได้เนาะอันใดก็ได้เออความฝันเนาะหาเพิ่นบอกแปดศูนย์ศูนย์พี่น้องมันบ่ฮู้จักคือกัน
จ้าเพื่อมันเป็นไปได้ อืมความฝันก็จักมันสิ จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่จัก
บ่จักอันนี้แนวทางมันเป็นแค่แนวทางเนาะ
อืม จ้า
มันเป็นแค่ความฝัน
ค่ะ
บ่มีผู้ใดฮู้ฮู้มาก่อนหรอกว่าสิเป็นหยังเนาะครับเนาะอันนี้มันเป็นแค่ความฝันพี่น้องเป็นแค่ความฝันเนาะแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันพี่น้องอันนี้เฮามานำเสนอเอาไปฝากพี่ตอนน้องเพื่อพี่น้องสิมีโชคมีชัยอ่า
จ้า จ้า
อันรวยๆไปนำกันนะครับ กับความฝันของอ่าคุณยายเถียนเนาะครับเนาะหรือว่าคุณแม่เถียนครับ
จ้า จ้าเพิ่น
ผม
จ้า
หาเพิ่นมีแนวทางให้พี่ให้น้องโชคหมานนำกันพี่น้อง เลขของเพิ่นน่ะเพิ่นฝันอ่าเดี๋ยวผมสิเขียนรายละเอียดให้เบิ่งนะครับเด้อ เอาของเราเพิ่นฝัน งวดวันที่สอง ที่สองพค สองห้า หกสิบหก เลขเนี่ยนะแปดศูนย์ศูนย์เนาะ
จ้าแปดศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่
จ้า
หนึ่งสี่ นี่ครับ
มันบ่หวาน หวานอยู่
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ครับเป็นแนวทางของ อ่าคุณแม่เถียนครับผมนี่ครับเลขเพิ่นฝันได้พี่น้องเด้อ เลขเพิ่นฝันนี่งวดถือสุงวดสุงวดถือสิบกว่างวดพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ฝันคือกันพี่น้องเพิ่นก็ฝันคือกันนี่ บ่แม่นว่าบ่ฝันเพิ่นก็ฝันคือกันครับผม นี่ครับเพิ่นฝันเนาะเพิ่นฝันต่องวดเนาะครับเนาะฝัน อ่าเพิ่นซื้อเลขศูนย์หนึ่งสี่พี่น้อง ซื้อศูนย์หนึ่งสี่แล้วเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงเนาะเอาเลขไปเสี่ยง ว่าถ้าเลขตัวนี้คันสิเข้าสิถูกนี่ ให้เพิ่นฝันว่าได้สิ่งของ บัดนี้เพิ่นนอนยามกลางคืนตกกลางคืนมาเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้สิ่งของอีหลีพี่น้อง เป็นเสื้อผ้ามีคนมาขายเสื้อผ้าให้ในราคาแปดร้อยบาทพี่น้อง เพิ่นก็เลยซื้อเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันเป็นแค่ความเชื่อความฝันของเฮาพี่น้อง เนาะเลขของอ่าคุณยายเถียนฝันแม่นเนาะครับเนาะนี่แหละครับผมเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนี่นะครับเด้อ เพื่อจะได้มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผมเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืม อ่าเบิ่งแนวทางของคุณยายเถียนนำเด้อครับเด้อ หามีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อใจดีงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี พ่อใจดีถูกหวยด้วยเบอร์ไปพร้อมๆกับคุณยายเถียนฝันแม่นครับผม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจน สองพฤษภาขอให้รวยรวยรวยครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม